สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็จะพามาดูบ่อปลาหมอเทศนะครับ ปลาหมอชุมพรนะฮะที่ขุดเองเลี้ยงเองที่บ้านนะครับผม อายุก็ประมาณร้อยกว่าวันนิดๆนะครับ ก็ สดใสร่าเริงกันทีเดียวนะฮะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนน้ำใหม่ให้มันนะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่เพราะว่าโตและกินจุ น้ำในบ่อก็ค่อนข้างจะเน่านะครับ นี่คือการเปลี่ยนน้ำใหม่ อ่าก็มาดูพื้นที่บ่อนะครับ ตั้งแต่ก่อนเริ่มสร้างนะฮะ ก็วางแผนไว้นะครับ เป็นบ่อขนาด สี่คูณสองจุดห้า เมตรนะฮะ ก็ลงมือตีผังแล้วก็นั่งขุดเองครับ พรมน้ำก่อนขุดนะฮะ เอาน้ำอัดน้ำก่อนขุดดินก็จะได้นุ่มขุดง่าย แต่ถ้าเป็นขี้โคลนไปก็ไม่ไหว วันไหนทะเลาะกับแฟนก็จะขุดได้เยอะหน่อยนะครับ จนกระทั่งบ่อเสร็จก็เป็นคุณแฟนเนี่ยแหละครับ มาช่วยกันปูผ้าใบนะฮะ เอาอิฐมาเรียงๆนะฮะ นี่ก็ขุดเสร็จแล้วนะครับ เป็นวันแรกที่ปล่อยน้ำลงบ่อนะฮะ เป็นแผ่นผ้าพลาสติกหนานะครับ กว้างพอประมาณนะฮะ หก หกคูณหกนะครับ ที่เอาปูลงไป เพราะว่า มันต้องคลุมในแนวลึกด้วยนะครับ ลึกประมาณ แปดสิบ เซนนะฮะ คือความภาคภูมิใจครับ ด้วยน้ำพักน้ำแรงฮะ ปวดเมื่อยกินยาพารากันไปหลายวัน นวดกันไปหลายวันเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นปลาช่วงแรกที่ปล่อยนะครับ ตัวปลาขนาด ตั้งแต่ หนึ่งเซนครึ่งถึง สองเซนนะครับ ที่ได้มานะ ตอนนั้นผมซื้อตัวละ หนึ่งบาทสามสิบสตางค์นะครับ ผมเอามาปล่อยทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ ในช่วงสัปดาห์แรกก็จะเกิดปัญหาการตายบ่อยหน่อยนะครับ ปลาไม่แข็งแรงก็ตายไป ห้าสิบหกสิบ ตัวเหมือนกันนะครับ ในสัปดาห์แรก ตัวนี้ก็ผ่านไปประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆนะครับ มันก็จะโตขึ้นโตไวมากนะฮะ อาหารที่ใช้ก็จะเป็นอาหารกบนะครับ โปรตีน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำ ก็จะมึนๆหน่อยนะฮะ จะมาตอมอาหารดู แต่ก็ยังไม่กินนะครับ รอสักพักไปถึงจะกินนะ
ใหญ่เยอะเลย
เพลินดีนะครับ เวลามาดูปลากินอาหารนะ ดูไอ้ตัวเล็กมันเล่นกันสนุกดีนะฮะ นี่ก็ สี่สิบเอ็ด วันนะครับ ไซส์น่ารัก นี่ก็เป็นการเปลี่ยนน้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ เฉลี่ยก็จะเปลี่ยนน้ำประมาณ สอง สัปดาห์ครั้งนะฮะ พอดีน้ำที่ใช้ที่บ้านเป็นน้ำบาดาลนะครับ ตอนเปลี่ยนน้ำก็จะโรยเกลือนะฮะ เพื่อปรับสภาพน้ำแล้วก็จะมียาฉีดฆ่าเชื้อโรคอะไรด้วยนะครับ เป็น เป็น เป็นยาที่หยด ฆ่าเชื้อโรคลงไปให้น้องปลาเรานะครับ ก็จะสดใสร่าเริงว่าย alert กันเลยทีเดียว อันนี้ก็เจ็ดสิบเก้าวันเข้าไปแล้วนะครับ สองเดือนสองสัปดาห์ แสดงว่าปลาโตขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนน้ำให้บ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าปลาก็ได้ทำการประท้วงเจ้าของนะครับ เมื่อน้ำมีกลิ่นก็ ไม่ทานอาหารกันเลยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนน้ำให้มัน ตัวโตครับกินเยอะก็ถ่ายเยอะเป็นธรรมดานะครับ ก็เปลี่ยนน้ำให้ เปลี่ยนน้ำให้ก็สักพักก็จะมากินอาหารเยอะเหมือนเดิมนะครับ กะไว้ก็จะประมาณสัก สี่เดือนครึ่ง ห้าเดือนถึงจะ เอาออกไปจำหน่ายนะฮะ เพราะว่าปลาตอนโตเต็มวัยนะครับ ปลาหมอเทศเนี้ยก็จะมีไข่นะฮะ ก็ได้รับประทานกันได้อย่างจุใจนะครับ หากท่านใดมี วิธีการดีๆนะครับ หรือว่าต้องการคำแนะนำจากผมนะฮะ หรือว่าต้องการแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำจากประสบการณ์นะฮะ แล้วก็ยินดีรับฟังทุกคำแนะนำนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ